ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ Max Gamer TH วันนี้เราก็จะมาเล่น PB เซิร์ฟแท้กันเนาะ วันนี้ก็เล่นคนเดียวนะครับเล่นในห้องนี้แหละ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยลงคลิปเท่าไหร่ โควิดใช่ไหมอ่ะ ก็ ไปเราไปเล่นเกมกันเลย ก็อย่าไปลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วกดติดตามให้ผมด้วย เพื่อให้ผมเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป ไป เดี๋ยวเราเล่นกันเลย เฮ้ย ทำไมเกมกระตุกจังวะ หัวแตกหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เกมมันดูกระตุกกระตุกนะ ทุกคนว่าไหม ก็ดูอะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเก็บหัวให้ดูนะ โอ้ย ไม่ใช่เขา ไม่ใช่ผมเก็บหัวเขาดิ เขาเก็บตัวผมเลยนะ เอาใหม่ เอาใหม่ หัวแตกหนึ่ง โอ้ย เกินไปนะบางทีอะ เก็บได้หัวหนึ่งอะครับ น้องๆ ก็ดูดิครับท่านผู้ชม มันด่านอะไรกันแน่ มันด่านตัวหรือด่านหัวไม่รู้อะ น่าจะด่านตัวมั้งอะ โอ้ตึงเกินน้องๆ ก็ตึงเกินนะน้องๆบางทีอะ เกินไป โอ้ เอาว่าสไนก็มา เปลี่ยนห้องดีกว่านะน้องๆ ไม่ไหวไม่ไหวห้องนี้ตึงเกิน เปลี่ยนไปแบบเป็นด่านวางระเบิดแล้วกัน ด่านวางระเบิด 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 ด่านวางระเบิดงั้นเลย เอาไอ้นี้แล้วกันนะ S Station เนี่ย เฮ้ย ด่านสไนเหรอ ไม่เอาดีกว่า เอา ลักวิน มีหนึ่งคนนะ อันนี้ก็แมนชั่นอะ เอ้ย เอ้ากดเซิร์ฟผิดเจเอาแมนชั่นละกัน แมนชั่นอยู่ไหนวะ แมนชั่น แมนชั่น เจอละ เอ้า ฝั่งนู้นมันไม่กดอ่ะน้องๆ ดูดิ แล้วฝั่งนู้นมันไม่กดอ่ะน้องๆ สองดาวอ่ะครับ มันไม่กด มันสงสัยมันจะกลัว มันกลัวพี่ยิงหัวครับ น้องๆก็คิดดูดิ เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะประมาณสัก10 นาทีนะน้องๆ แค่นั้นพอ10 นาที 10 นาทีหรือไม่ก็11 นาทีอ่ะ เป็นห้องดีกว่าท่านั้นอ่ะ ว่าแบบที่เล่นแล้วป้ามีหรือเปล่าวะ เฮ้ย เจอละ ด่านนี้มา ขออย่าเป็นด่านหัวก็พอ สงสัยว่า คลิปนี้น่าจะ11 นาทีแล้วกันนะ นั้นพอ ช่วงนี้ก็ ไม่อยากจะใส่ intro ในคลิปอ่ะ โอ้ดูเวลามันให้มาดิ มัน19 นาทีอ่ะ แตงหนึ่งสวยพี่สวย เฮ้ยลูกซองอ่ะ ทุกคนว่าเอ้ยเอ้ย โอ้มันเล่นมีดอ่ะครับ มันเล่นมีดอ่ะทุกคน โอ้มันเวลาเยอะเกินไปอ่ะทุกคนดูดิ แล้วผม กลัวแบบคลิปมันยาวเกินไปอ่ะครับทุกคน ผมขี้เกียจตัดอ่ะ โอ้ พอดีช่วงนี้ไม่มีเวลาตัดเลย ธุระเยอะอ่ะด้านนอกอ่ะ ไปด้านนอกบ่อยช่วงเนี้ย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาตัดคลิป เฮ้ย2ตัว โอ้เกินไปเปลี่ยนห้องดีกว่านะ อันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วเปลี่ยนห้องครั้งสุดท้ายแล้ว เปลี่ยนห้องครั้งสุดท้ายแล้ว เปลี่ยนห้องครั้งสุดท้ายแล้วอ้าวอันนี้แล้วนะ เป็นห้องครั้งสุดท้ายแล้วนะ คือแบบนาทีมันเยอะเกินไปห้องนี้ก็ได้นะ ยังไม่เล่นกันเลยอ่ะ ห้องนี้ก็ได้ มันกี่วินนะ มันห้าวินเอง10 นาที 11 นาทีพอดีอ่ะ เนี่ยเพิ่งได้กลับมาเล่น PB อ่ะทุกคน ฝีมือก็ตกลงไปหน่อยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะ cast เกมอะไรแล้วมีแต่ PB ก็เลย cast เกม PB ดีกว่า ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเห็น Roblox ด้วยใช่ป่ะ เดี๋ยวลองถ้าอยากให้ผม cast เกมอะไรก็ ไอ้นั้นเลยนะก็คอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวผมจะ cast เกมให้ทุกคนดูเอง โอ้ หัวติด2ตัว เฮ้ยเพื่อนนี่บ่าว ถ้าอยากให้ผม cast เกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะน้องๆ วันนี้เล่นอักเลยวะ เฮ้ยเพื่อนระวังนะ มันอยู่ไหนอะ มันเหลือ2ตัวเหรอ มันน่าจะอยู่ฐาน A นะหรือไม่ก็ฐานทีมมันอะ สงสัยน่าจะ11 เอ้ย15 นาทีแล้วมั้งเวลาคลิปอะ สงสัยน่าจะ15 นาทีละ หรือไม่ก็20 นาทีไปเลยบางทีผมเล่นอะ ไอ้พวกนี้มันถ่วงเวลาไง น่าจะสัก 2-3 นาทีมั้งเฮ้ยเพื่อนอย่าขวางดิ ถ้ามันอยู่ถามมันนะ อ้อมเลย เราต้องอ้อมไปแล้วนะจ๊ะ มันน่าจะมาหลังเนี้ย เอาจบแล้วเพื่อนรัด จบแล้วเพื่อนรัด มาตัวนี้ผมต้องฆ่าให้ได้อะ ไม่ยอมอะ สวยแตก แตกหนึ่งอะ
พี่ เพิ่งรู้แบบนี้ยัง มี
เอาวะ
Bomb has been planted.
เฮ้ยมันตั้งไหนวะมันตั้งน่าจะตั้งฐานบีนะ โอ้น่าเจอ เชแท็กอันนี้เลย อะไรวะเขาเรียกเชแท็กอะไรแล้วนะ จำชื่อไม่ได้แล้ว แล้วล่ะ คลิปนี้น่าจะ20 นาทีมั้ง หรือไม่ก็18 นาทีอะประมาณนั้นแหละ ขอแค่นั้นพอไม่เกินแค่นั้นอะ บางทีขี้เกียจตัดไง มันน่าจะบุกมาทางนี้นะ เอาจะเฝ้าทางนี้แล้วกัน เกมมันแม่งยังโหดเลยว่ะ ท่านผู้ชมคิดดูดิ สวยเพื่อน คนเทพก็มาว่ะ ตั้งชื่อโอ้โหสุดยอดเลยคนเทพแตกไปดิ โอ้ยหัวว่ะ เฮ้ยมันคมเกินไปนะ อักยิงหัวคิดดูน้องๆ เกินไปนะบางทีอะ อันนี้ผมก็มาทำคลิปวอร์มฝีมือนะ หรือไม่เดี๋ยวพอถ้าคลิปมันยาวเกินไปอ่ะสัก15 นาทีก็พอละถ้าคลิปมันยาวเกินไปคือผมออกจากเกมละ ปิดคลิปเลย แล้วก็ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็เม้นหรือว่าจะให้ผมเล่น PB อีกก็ คอมเมนต์มาแล้วผมจะทำ EP 2แล้วกัน ช่วงนี้จะกลับมาลงคลิปทุกวันในนั้นทุกวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์กับวัน พฤหัส ประมาณนั้นแหละ โอ้เสียงบาร์ยังดังอ่ะ ทีมโอ้ย เกินไปนะบางทีอ่ะ งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวค่อยเจอ EP 2แล้วกันโอเค bye bye แล้วค่อยเจอกันนะอันนี้ก็แค่มาวอร์มเครื่องนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมมีอะไรจะบอกด้วยนะคือผมเล่นเฟซใหม่แล้วนะครับทุกคน พอดีเฟซเก่าโดนระงับอะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เฟซใหม่ให้ผม ให้ในคอมเมนต์แล้วกัน